เอามาต่อกันที่เรื่องของการโพสต์กันบ้างยังคงอยู่ในโลกโซเชียลกันนะครับ
อ่า
กับข่าวของคุณเบลล่านะครับที่โดนคุณคิมเบอร์รี่ปลอมๆ
อ่า
โพสต์ด่าในอินสตาแกรม
มันปลอมยังไงเนี่ย
คือปลอมเป็นแบบคิมเบอร์รี่แล้วก็มาด่าเลยเขียนด่านู่นนี่แต่ดีนะครับที่คุณเบลล่าเนี่ย
อ๋อเหรอ ไม่ไหวตัว
ไหวตัวทัน <laughs>
เออคือไม่เชื่อตาม
ใช่ครับก็เลยออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ครับ
เออ
จะเรียกว่าเป็นการจงใจยุให้มีปัญหากันหรือเปล่านะครับถึงได้มีคนแอบอ้างใช้ชื่อนางเอกสาวคิมเบอร์รี่มาโพสต์ข้อความด่าทอนางเอกร่วมช่องอีกคนนะครับอย่างเบลล่ารานีครับในอินสตาแกรมของเจ้าตัวนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวนะครับก็บอกว่าเห็นครั้งแรกนี่ก็ตกใจ แต่พอดูไปดูมาก็รู้นะครับว่าไม่ใช่คิมเบอร์รี่ตัวจริงแน่นอน เพราะเจ้าตัวเนี่ยไม่เคยมีปัญหากัน แม้จะมีข่าวคราวไม่กินเส้นกันมาก่อนก็ตามครับงานนี้นะครับเบลล่าก็เลยขอออกโรงปกป้องคิมเบอร์รี่แบบเต็มที่เลย ลงทุนนะครับแคปข้อความดังกล่าวมาโพสต์ พร้อมคำชี้แจงใต้ภาพนะครับว่า IG ที่เห็นในภาพไม่ใช่ของคิมนะคะ ฝากบอกต่อๆกันไปเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดกัน ขอบคุณค่ะ
เราสร้างกระแสเรื่องอะไรอะเราโพสต์ในเรารู้สึกว่าเราคือเราโดนเคยโดนแล้วแบบมันแย่อะค่ะเราก็แบบเออออกมาพูดก่อนดีกว่า คือเราเห็นตอนแรกมาโพสต์ในรูปของเราเราก็แบบเราเห็นแล้วเราก็ตกใจก่อนเลย เพราะว่าคือมันคล้ายชื่อคล้ายกันมากแล้วใช้รูปโปรไฟล์เดียวกัน เราก็แบบเราเคยโดน เราก็เลยแบบโอ้โหเข้าใจหัวอกน้องมากๆเราก็เลยแบบเออมันคงแบบต้องโพสต์บอกทุกคนไม่ให้เข้าใจผิดเรากลัวแบบเออแฟนคลับเข้าใจผิดมาแบบ เข้าใจผิดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้กดเข้าไปดูเออไม่แน่ใจว่าไม่เคยโพสต์รูปหรือว่าเป็น private อะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นแบบตั้งขึ้นมาเลยอะเพิ่งตั้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่คิดว่าเป็นน้องอยู่แล้ว แต่ว่าคือมันสะดุดตามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราไม่รู้แบบเจตนาอะไรเลยแต่ว่า คืออย่าทำเลยอะมันไม่ดีอะค่ะ ต่อทุกฝ่ายเลย ไม่มีตอบกลับค่ะ แต่เราก็คือแค่โพสต์ไปว่าเอออันนี้เป็นแบบเป็นของปลอมนะกันคนเข้าใจผิด ไม่ได้บอกค่ะ ไม่ได้ชี้แจงค่ะ ก็มีคุยผ่านผู้จัดการ เพราะว่าไม่ได้มีแบบไอ้ส่วนตัวกันอะไรอย่างเงี้ยน้องก็แบบเออฝากมาขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบเฮ้ยคุยกับผู้จัดการว่าคือตกใจมากเจอแบบมี IG แบบปลอมขึ้นมาเป็นอย่างนี้เหมือนที่แบบเออเราเคยโดนเติมแบบตัวอักษรขึ้นมาอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขาจะไปแบบคอมเมนต์หลาย ๆ คนเลยอ่ะไม่ใช่มีแต่เรา
แหมเหมือนเดียเลย
เรียกว่าเกือบจะเนียนแล้วอีกนิดนึง
ก๊อปแบบ mirror
ใช่ไหม <laughs> งานก็เกรด
<laughs> งาน mirror
A ค่ะแต่ตรงผู้ follow นี่ของเบลล่านี่2ล้านกว่าอันนี้แค่200
ใช่ เออนั่นน่ะสิไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรนะคะ